สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องสาระข้อมูลทั่วไปเก็บความรู้ของเรื่องวันพีซกันบ้างดีกว่านะครับผมเผื่อใครนะครับไม่รู้เนี่ยนะครับผมเราจะได้ช่วยแถลงไขให้กับทุกคนได้รู้แล้วก็เป็นเหมือนความรู้สนุกสนุกความรู้รอบตัวนะครับแน่นอนเลยครับผมคอนเซปต์พลังในเรื่องวันพีซเนี่ยทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วว่ามันมาจากผลไม้ปีศาจนะครับและผลไม้ปีศาจเนี่ยหนึ่งผลหนึ่งพลังนะครับจะมีแค่ผลเดียวเท่านั้นบนโลกครับไม่ได้มีซ้ำกว่านี้ไปได้นะครับผมถ้าจะมีซ้ำกันเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นผลเทียมแล้วโดยผลที่เป็นผลแท้เนี่ยนะครับผมก็มีตลอดมาในเรื่องเนี่ยโผล่มาเยอะมากๆเลยถูกไหมแต่ภายหลังในเรื่องราวเนี่ยเราก็ได้รู้จากการเปิดเผยในภาคพังฮาศาสตร์มานะครับผมว่าเวลาที่ผู้ใช้ผลปีศาจตายเนี่ยนะครับผลปีศาจของคนนั้นๆเนี่ยนะครับผมจะไปเกิดใหม่นะครับแล้วก็ไปเกิดกับผลไม้ที่อยู่ใกล้ๆนะครับทำให้เรียกได้ว่าสามารถมีคนกินต่อได้เลยแล้วก็ได้รับพลังนั้นไปเลยเพราะฉะนั้นนะครับผมหัวข้อในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงว่ามีผลปีศาจอะไรบ้างนะครับผมที่ตลอดเรื่องราววันพีซผ่านมาตอนที่หนึ่งถึงตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ณ ปัจจุบันนี้นะครับได้มีคนกินไปแล้วมากกว่าหนึ่งคนนะครับก็คือมีคนกินมากกว่าหนึ่งรุ่นนั่นแหละเราได้เห็นคนใช้พลังของผลนี้มากกว่าหนึ่งคนเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับถ้าให้นึกกันคร่าวๆเนี่ยนะครับผมผลแรกที่เรานึกออกนะครับก็คงจะเป็นผลเมระเมระถูกไหมผลของเอสบัตเพลิงนั่นเองนะครับผมพี่ชายร่วมสาบานของเอสและในปัจจุบันนี้นะครับผมผู้ที่ครอบครองผลนี้อยู่ก็คือพี่ชายร่วมสาบานของลูฟี่คนนั่นก็คือซาโบนั่นเองครับและเป็นเรื่องดีเป็นอย่างมากเลยนะเพราะว่าซาโบเนี่ยก็เป็นคนดีมากๆเลยแถมพลังของเขาก็ยังสูงมากๆด้วยนะครับผมเป็นถึงเบอร์สองของคณะปฏิวัติเลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นกำลังสำคัญให้กับพวกลูฟี่ได้เลยแหละเราไปดูผู้ใช้ผลปีศาจที่เราเห็นกันสองผลกันต่อดีกว่าครับอันเนี้ยนะครับผมมาเป็นคู่เลยเพราะว่าสองตัวละครนี้นะครับผมเรียกได้ว่ามาเป็นเซตเดียวกันเลยนะครับในภาคของวาโนะนั่นก็คือสองผู้เฒ่านะครับสองผู้แก่แห่งตระกูลคุโรซึมิครับคนแรกนะครับผมมากับผลบาเลียนะครับคุโรซึมิเซมิมารุครับอันนี้นะครับผมก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเป็นพวกของโชกุนโอโรจิและเป็นคนที่เหมือนว่าปลุกปั้นโอโรจิขึ้นมาเลยครับผมแต่ปัจจุบันนี้นะครับหลังจากที่ไคโดได้จัดการฆ่าเซมิมารุไปเนี่ยผลก็ตกไปอยู่ที่บาโทโรมิโอซึ่งเรียกได้ว่าเป็นแฟนคลับตัวยงของลูฟี่ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญของลูฟี่ไปเลยครับและอีกคนนึงเนี่ยนะครับผมก็คือคุโรซึมิฮิกุราชิคุณยายที่มีผลมาเนะมาเนะนะครับผมผลเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาได้เนี่ยแหละครับผม โดยเจ้าคนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าถูกไคโดฆ่าไปเหมือนกันครับประวัตินี่เหมือนกับเซมิมารุเลยก็คือคนที่คอยปลุกปั้นโอโรจิขึ้นมาแล้วก็ถูกไคโดฆ่านะครับและปัจจุบันนี้นะครับผมผลนี้ก็อยู่กับบอนเคนะครับผมหรือว่ามิสเตอร์ทูนั่นเองเรียกได้ว่าก็เป็นพันธมิตรของลูฟี่เหมือนกันนะครับผมกำลังหลักของลูฟี่เช่นเดียวกันครับมาช่วยลูฟี่อย่างแน่นอนแล้วทีนี้นะครับผมพวกของลูฟี่เนี่ยหมดไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูคนที่เป็นศัตรูของลูฟี่กันบ้างดีกว่าหนึ่งเลยนะครับผมผลโซลุโซลุนะครับผลวิญญาณนั่นเองของมาเธอร์คาเมลนะครับโดยมาเธอร์คาเมลเนี่ยนะครับผมน่าจะถูกบิ๊กมัมกินเข้าไปแล้วเป็นอีท่าไหนไม่รู้แหละยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาแต่กลายเป็นว่าชาลอตลินลินหรือว่าบิ๊กมัมหนึ่งในสี่จักรพรรดินะครับก็ได้พลังของผลโซลุโซลุมาด้วยก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวมันจะออกมาแบบไหนนะครับผมไว้รอประกาศก่อนแล้วค่อยรู้นะครับว่าอ๋อสรุปว่าบิ๊กมัมนั้นเอาพลังจากผลโซลุโซลุมาได้ยังไงกันแต่เอาเป็นว่าปัจจุบันนี้พลังของผลโซลุโซลุนะครับผมอยู่กับบิ๊กมัมแล้วอีกคนนึงนะครับผมที่เป็นปริศนามากๆเลยกับการที่เขาได้พลังผลปีศาจมาเนี่ยก็คือหนวดดำนะครับผมกับผลกุระกุระผลสั่นสะเทือนของเอ็ดเวิร์ดนิวเกตนะครับผมหรือว่าหนวดขาวอดีตชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับหนวดดำนะครับผมเอาผ้าไปคลุมศพของหนวดขาวแล้วก็ทำอะไรบางอย่างนะครับทำให้เขาได้พลังของผลกุระกุระมาทั้งๆที่เขามีพลังของผลยามิยามิอยู่แล้วส่งผลให้ในตอนนี้นะครับผมหนวดดำกลายเป็นตัวละครเดียวที่มีพลังผลปีศาจถึงสองผลอยู่ในคนคนเดียวนะครับโดยกฎปกติแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยนะครับมีได้แค่หนึ่งผลเท่านั้นถ้ามีมากกว่านั้นนะครับผมจะตายในทันทีนะครับคือกินผลที่สองไปเนี่ยก็จะตายเลยแต่หนวดดำเนี่ยไม่รู้เขารู้ความลับอะไรมาครับทำให้เขาได้ครอบครองพลังนี้มาต่อจากนั้นนะครับผมอีกคนนึงนะครับที่เป็นศัตรูกับลูฟี่เลยก็คือมือขวาของกลุ่มหนวดดำนะครับผมเรียกได้ว่าน่าจะอยู่ในระดับมือขวาเลยแหละครับถึงยังไม่มีการยืนยันแบบเป็นทางการนะนั่นก็คือชิริวแห่งสายฝนนะครับผมผู้ครอบครองผลซุเกะซุเกะครับหรือว่าผลล่องหนที่เรียกได้ว่าซันจินั้นปรารถนาเป็นอย่างมากเลยครับโดยเขาได้จัดการอับซาลอมนะครับผมและกลุ่มของหนวดดำเนี่ยก็เอาผลซุเกะซุเกะนี้มาให้กับตัวของชิริวนะครับอับซาลอมนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนรักของโมเรียเลยนะครับโมเรียโกรธมากๆแน่นอนแต่โมเรียนะครับปัจจุบันนี้ก็น่าจะถูกจับบังคับให้มาอยู่กลุ่มหนวดดำไปแล้วแหละครับซึ่งเรายังไม่ได้เห็นเขานอกจากนั้นเลยนะครับผมการปรากฏตัวครั้งสุดท้ายก็อยู่แค่ตรงนั้นแหละครับก็คงต้องรอดูกันว่าโมเรียนะครับผมจะปรากฏมาอีกทีเมื่อไหร่และผลที่ไม่ได้ผลเดียวกันโดยตรงเนี่ยนะครับแต่มีพลังซ้ำกันเนี่ยนะครับผมที่เรียกได้ว่ามีต้นตอมาจากพลังเดียวกันเนี่ยนะครับก็มีอยู่สองอันนะครับผมในเรื่องของวันพีซหนึ่งเลยนะครับผมก็คือผลมังกรของไคโดนะครับผมแล้วก็ผลปีศาจเทียมของโมโมโนสุเกะนะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นผลที่เหมือนกันเลยนะครับผมแค่ของโมโมโนสุเกะเนี่ยนะครับเป็นผลเทียมที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆส่วนไคโดเป็นผลแท้ ส่วนพวกผลของ Gifter ผลสมายอะไรพวกนี้ผมจะไม่นับนะครับผมเพราะว่ามันเป็นผลที่ไม่สมบูรณ์ แล้วต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะมีพวกแปซิฟิสตานะครับที่ยิงพลังแสงออกมาได้ และพลังแสงนั้นนะครับผมก็มีต้นกำเนิดนะครับจากการวิจัยเนี่ยนะครับผมมาจากผลปิกะปิกะของคิซารุนะครับเวก้าพังนะครับผมเป็นคนทำ achievement นี้ได้สำเร็จ และไม่ได้แค่อันเดียวนะครับก็คือของโมโมโนสุเกะก็เป็นฝีมือของเวก้าพังเหมือนกัน เรียกได้ว่าเขาคนนี้เป็นยอดอัจฉริยะแห่งยุคอย่างแท้จริงเลยนะครับและนี่นะครับผมก็คือข้อมูลเกร็ดความรู้ทั้งหมดในวันนี้ที่เรานะครับผมได้นำมาฝากท่านผู้ชมเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวในความรู้ทั่วไปวันพีชช่วงถัดไปตอนถัดไปคลิปถัดไปจะเป็นเรื่องราวอะไรเนี่ยก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับในวันนี้หมดเวลาลงแล้วถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยกระผมคงต้องขออภัยด้วยนะครับผมในวันนี้กระผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยติดตามรับชมรับฟังกันมาครับวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ